ก่อนที่เราจะเดินทางไปอุทยานแห่งชาติผาแต้มครับเราแวะมาที่เสาเฉลียงใหญ่ครับ ร้อนเลย อยู่ๆเป็นเสางี้ได้ไง Amazing ไหม นี่มีอธิบายขั้นตอนการเกิดเสาเฉลียงด้วย ก็คือหมดแล้วเสาเฉลียงใหญ่มีแค่นี้ <laughs> เราจะไปที่อุทยานแห่งชาติผาแต้มครับ ตอนนี้เรามาที่อุทยานแห่งชาติผาแต้มครับ จุดที่เป็นไฮไลท์ก็คือเสาเฉลียง จุดชมวิวผาแต้มครับ แล้วก็จะมีภาพเขียนยุคก่อนประวัติศาสตร์ ตรงนี้เป็นจุดชมวิวผาแต้มครับ วิวทางด้านล่างก็จะเป็นแม่น้ำโขง ฝั่งนู้นจะเป็นประเทศลาวครับ มีเสียงบีบแตรรถทักทายจากฝั่งประเทศเพื่อนบ้าน เราจะยื่นกล้องลงไปครับ <laughs> เราไม่กล้าลง เรากลัว จากด้านบนจุดชมวิวต้องเดินไปข้างล่างประมาณ สามจุดสี่ กิโลเมตร เพื่อไปชมภาพเขียนสียุคก่อนประวัติศาสตร์ครับ ทางเดินลงไปข้างล่างก็จะเป็นทางลัดเลาะหน้าผาครับ ต้องค่อยๆเดิน ก็คือต้องเดินอีกแล้ว จะมีทริปไหนไหมที่ไม่ต้องเดินแบบนี้ รอยต่อของหมวดหิน อ๋อ ไอ้รอยแตกข้างบนน่ะเหรอ ไหนอะ ภาพเขียนสีกลุ่มที่หนึ่ง ภาพเขียนสีกลุ่มที่หนึ่ง ผาขาม ชึบ ขนาดใหญ่เล็กจำนวนเป็นปลาสี่ตัว ช้างหนึ่งตัว ไหนอ่ะ อ๋อ นี่ไง นี่ อยู่ตรงนี้
แค่นั้นอ่ะ
เนี่ยตรงนี้ภาพเขียน เนี่ยปลา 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 เอาดีๆดูไม่ออก <laughs> มันมีกลุ่มอื่นด้วย ต้องมาดูกลุ่มอื่น ไปเถอะเราไปกันต่อครับ มาตอนเย็นๆแบบเรานี่ดีนะไม่ร้อนครับ กลางวันนี่น่าจะ ร้อนน่าดู นี่ถึงแล้วจุดที่ภาพเขียนเยอะ และใหญ่ที่สุด นู่นยาวไปถึงนู่นเลย ตั้งแต่ตรงนี้ยาวไปถึงนู่นเลย Amazing มาก ต้องใช้สีอะไรเขียนนะถึงจะอยู่ได้นานขนาดนี้ ช้างปลาบึก เต่าคนมือไอ้เส้นๆนี่คืออะไรอ่ะ มันปลาบึกหรือว่ามันคือ ปลาโลมาหรือเปล่า <laughs> ตรงนี้มีอีก ตรงนี้ก็มีอ่ะ เป็นรูปคนรูปมือ นี่คือป่าเหรอมือเต็มเลย อันนี้ก็คือความยิ่งใหญ่ของผาแต้มครับจะเป็นหน้าผาแบบนี้ยาวไปนู่นหลายกิโลเลยครับ ก็ที่หน้าผา ตลอดทางอ่ะตั้งแต่ตรงนู้นอ่ะ จะเป็นรอยวาดรูป เต็มเลยยาวมากไปถึงนู้นเลย แล้วก็ถ้าเดินไปทางนู้นอีก ก็จะมีอีกครับ แต่เราคิดว่าเราน่าจะไม่ไปแล้วเพราะว่าตอนนี้เริ่มจะมืดแล้ว แล้วเหนื่อยด้วยต้องเดินอีกสามกิโลเนี่ย กำลังจะลงจากอุทยานแห่งชาติผาแต้มครับจริงๆแล้วที่ อำเภอโขงเจียมเนี่ยจะมี อีกไฮไลท์หนึ่งที่เราจะต้องไปดูก็คือ แม่น้ำสองสีครับเป็นแม่น้ำโขงในจุดที่แม่น้ำมูลไหลมาลงพอดีทำให้น้ำ สองสายมาเจอกันแล้วก็เกิดเป็นสองสีครับ แล้วตอนนี้เราก็มาที่จุดชมวิวแม่น้ำสองสีครับจะอยู่ภายในวัด วัดอะไรอะ ที่วัดโขงเจียมครับ เดี๋ยวไปดูว่ามันไม่เหมือนยังไง ฝั่งนี้เป็นแม่น้ำโขง ส่วนฝั่งนู้นจะเป็นแม่น้ำมูลครับ ก็จะมาบรรจบกันตรงนี้ มันเห็นสีไม่ค่อยชัดไม่ใช่ฤดูน้ำ อรุณสวัสดิ์ครับตอนนี้เวลาตีสี่ครึ่งเรากำลังจะเดินทางไปที่ผาชนะไดครับ วันนี้เราจะเป็นคนกลุ่มแรกของประเทศไทยที่ได้เห็นดวงอาทิตย์ขึ้นครับเนื่องจากผาชนะไดอยู่ตะวันออกสุดของประเทศไทยแต่ว่าการเดินทางไปผาชนะไดเนี่ยตอนนี้เขาทำถนนใหม่ครับรถเล็กสามารถขึ้นไปได้แต่ว่า เขาทำแค่เลนเดียวมันจะต้อง มีการขึ้นลงเป็นเวลาซึ่งรอบแรกจะเปิดตีสี่ครึ่งถึงประมาณ เจ็ดถึงแปดโมงดังนั้นต้องไปตามรอบครับเดี๋ยวจะแปะตารางเวลาให้ไปครับ ขึ้นมาถึงด้านบนผาชนะไดแล้วครับ ด้านบนก็จะเป็นลานกลางเต็นท์คนกางเต็นท์อยู่เยอะเลย เดี๋ยวจากจุดกลางเต็นท์จุดจอดรถตรงนี้ต้องเดินทาง เดินเท้าอีกประมาณแปดร้อยเมตรไปที่ผาชนะไดครับ ตอนนี้เวลาประมาณหกโมงเช้าครับ อากาศกำลังดีไม่หนาวจนเกินไป พยากรณ์อากาศวันนี้ดวงอาทิตย์จะขึ้นประมาณหกโมงยี่สิบสองนาที เดี๋ยวเราไปนั่ง ฟินฟินรอที่ผาชนะไดครับ มาถึงผาชนะไดแล้ว สวยมากเลยบริเวณผาก็จะอยู่ริมแม่น้ำโขงครับ ผาชนะไดก็จะอยู่ริมแม่น้ำโขงเลยครับเนี่ยแม่น้ำโขงฝั่งนู้นเป็นประเทศลาว จะมีหมอกหน่อยๆไม่หนามากเนื่องจากช่วงนี้ จะเริ่มเริ่มเป็นช่วงปลายฤดูหนาวแล้ว ตอนนี้เกือบเกือบเจ็ดโมงแล้วเดี๋ยวเราเตรียมตัวลงครับแต่ว่า ถ้าจำไม่ผิดรอบแรกที่เขาเปิดให้ลงมันแปดโมงครึ่งหรือเปล่าอาจจะต้องหากิจกรรมทำรอ ไป สรุประหว่างรอเวลาลงแปดโมงครึ่งครับ เราเห็นว่ามีน้ำตกห้วยพอกอยู่ใกล้ๆเราจะเดินไป รอเวลาครับ โอเคเป็นน้ำตกที่ไม่มีน้ำตก อย่าเรียกว่าน้ำตกเรียกว่าน้ำไหลดีกว่า ถ้าฤดูฝนน่าจะมีน้ำนะครับในช่วงนี้คง เริ่มจะเป็นฤดูแล้ง ก็จะเป็นน้ำไหลแทน สำหรับใครที่อยากจะมากางเต็นท์นะครับข้างบนนี้ก็จะเป็นลานหิน กว้างๆเลยเป็นหิน หินแบบธรรมชาติอะ กว้างมาก ลงจากผาชนะไดมานิดนึงครับตอนนี้เรามาที่น้ำตกแสงจันทร์แต่ไม่ได้ยินเสียงน้ำเลยเราจะนกอีกหรือเปล่า หรืออีกชื่อหนึ่งคือน้ำตกลงรูครับ ได้ยินเสียงน้ำแปลว่าวันนี้เราจะไม่นกแน่นอน โอเคมันมันกำลังจะฤดูร้อน น้ำก็เลยน้อย โอเคน้ำลงรู <laughs> น้ำน้อยจังเลย ตรงนี้เป็นรูครับ ถ้าช่วงที่น้ำเยอะน้ำที่มันลงรูตรงนี้น่าจะลงเยอะมันน่าจะสวยมาก ตอนนี้ก็จะเป็น น้ำกระปิบกระปอย โอเคถือว่าได้มาเห็นแล้วกันครับ <laughs> ถ้าเกิดว่าใครมาช่วงฤดูที่น้ำเยอะ อาจจะสวยนะครับ แต่ว่าถ้ามาช่วงน้ำเยอะตอนที่ไปที่สามพันโบกก็อาจจะไม่ได้เห็นสามพันโบก ก็คงต้องเลือกหรือไม่ก็ต้องมาสองรอบแล้วกันครับ